พามาดูแปลงบวบนะคะทุกคน ให้ดอกละ แล้วก็กำลังเริ่มออกหน่วยแล้วทุกคนนี่ อันนี้บวบเหลี่ยมนะคะ มันจะมีบวบเหลี่ยมบวบงูแล้วก็บวบหอม อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะว่าอันไหนเป็นอันไหนทุกคน เพราะว่าพี่เจ้าของแปลงเขารดน้ำอยู่ เกษตรผสมผสานนะคะ อันนี้ถั่วฝักยาวนะทุกคน ขึ้นค้างแล้ว ออกดอกแล้วด้วย ที่ทำค้างก็ประมาณนี้นะ พี่เจ้าของสวนรดน้ำอยู่นู่น กล้วย ตุ้มนี่นะทุกคน เขาเรียกอะไรอะ เนี่ย น่าจะเป็นกล้วยตานี หลังลอยกระทงนี่คือ จะไม่ได้เห็นภาพแบบนี้แล้วนะ เนี่ยก่อนลอยกระทงก็จะเริ่มตัดแล้ว เพราะว่า ขายดีมากนะคะ ใบตองกล้วย ช่วงลอยกระทงปีที่แล้วนี่ แทบจะเหลือแต่ต้นนะทุกคน แล้วสูงมากๆ อืม มีหน่อเกิดใหม่เต็มเลยนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นมะเขือ แปลงมะเขือมาอยู่ทางนี้นะคะ โซนนี้เป็นแตงกวานะคะ ไม่ค่อยงามเท่าไหร่แต่ก็ มีดอกละ กำลังมีลูกแล้วนะคะ มันเป็นจังหวะช่วงที่ฝนตกหนักๆช่วงนั้นนะ มันก็เลยทำให้ต้นไม้ชะงักไปนิดนึง แต่รวมๆแล้วก็ สวยอยู่นะคะ นี่เริ่มให้ลูกละ ตัวนี้เป็นแปลงหอมกระเทียมนะคะ เพิ่งจะลงไป น่าจะเป็นเมื่อเช้านี่แหละ ตัวนี้ก็เป็นดาวเรือง แปลงที่ เตรียมไว้ช่วง ปีใหม่นะคะทุกคน ช่วงนี้ก็ เก็บดอกไม้ส่งนะทุกคน นี่เจ้าของสวน อันนี้เป็นฟักทองนะคะทุกคน นู่นยาวไปนู่นเลย ตัวนี้เป็นผักกาดขาวแบบแน่นนะคะทุกคน แถวยาวไปนู่นเลย สองแถวนี้จะเป็นคะน้าเห็ดหอมนะทุกคนนี่ เขาจะมีติ่งที่ใบ นี่นะ แถวนี้เป็นกะหล่ำดอก ส่วนแถวนี้เป็นกะหล่ำปีนะคะทุกคน น่าจะทันหนาวพอดีห่อเนาะ อากาศเย็นเริ่มมาแล้วนะคะ ส่วนอันนี้เป็นกวางตุ้งนะคะ กวางตุ้งตัวไวมาก ตัวนี้ก็เป็นผักกาดนะคะทุกคน คล้ายๆผักกาดหินนะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยสะระแหน่นะทุกคน ใบสะระแหน่งามๆนะทุกคนกำลังแผ่ รอบๆก็เป็นต้นกล้วยแล้วก็ผักสวนครัวนะ ชุดเดิมเลย นี่มะนาว คงอยู่ข้างใน
บ่ฮู้ข้างในเอื้อนสิเก็บส่งเขาเจ้า
ไปส่งใส่
ส่งในเมือง
นี่บักฮุ่งทุกคน
ใบมัน เห็นมันแล้วพักกัน
แปลงบักพริก นี่ดอกแคเต็มต้นอีกแล้วทุกคน ทำเสาด้วยการตัดลงนะ นี่เก็บวันเว้นวันนะเนี่ย ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูกันเรื่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้ก็ลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ